โอ้ ดูอาจารย์เขาจะทำ สไลด์ด้านข้างให้ดูครับแม่ดูครับดูครับ โอ้ยได้ทุกรูปแบบครับตัวนี้ โอ้โหฝีมือครับฝีมือ เห็นเกรดเดอร์ลำนี้แล้วนี่ <laughs> ชอบครับชอบชอบชอบ เดี๋ยวดูฝีมืออาจารย์เขาหน่อยครับ แม่ สไลด์ด้านข้างครับ <laughs> คนขับนี่ต้องเข้าใจงานด้วยนะครับ ถึงจะไปได้เนาะ <laughs> โอ้ โอ้เพิ่งได้เจอกับแบบนี้ สไลด์ด้านข้างครับ ลูบด้านข้างได้เนาะ <laughs> เรียกได้ว่าใช้ฝีมือเนาะ กินด้านล่างอยู่ครับกินด้านล่างอยู่ สโลปเหลี่ยมอยู่เนาะ ดินยังไม่เต็มครับตรงนี้ โอ้ตั้งฐานครับตั้งฐานดูครับแม่ เรียกได้ว่าฝีมือจริงครับ ไม่ค่อยได้เจอครับ งานแบบนี้ เดี๋ยวเอาสักหน่อยครับวันนี้ หมูตั้งฐานด้านข้างครับ เอ้าเข้าท่าครับเข้าท่า <laughs> โอ้ยระบบกลไกนี่เยอะแยะไปหมดครับ เอาดูสิ จะมาสไตล์ไหน แม่ โอ้ ได้ทุกองศาครับเรียกได้ว่าได้ทุกองศาเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนครับแบบนี้ โอ้มารอบนี้จะช้อนแล้วครับช้อนขึ้นเนาะ หาทรงอยู่ครับหาทรงหาระดับอยู่ แม่ ฝีมือครับฝีมือฝีมือ หาระดับหาฉากหาเหลี่ยมอยู่เนาะ <laughs> ไม่ค่อยได้เจอครับงานเกรดเดอร์ วันนี้เอาสักหน่อยครับ โอ้คนขับนี่มากประสบการณ์ครับนี่เนาะ ตรงนี้นี่รอยรถบดครับรอยรถบด เก็บขอบครับเก็บขอบ เออเออเก็บขอบครับอู้ด่วนครับด่วน เออฝีมือครับโอ้ โอ้ฝีมือครับฝีมือเกรดเดอร์ลำนี้ ใช้ได้เลยครับ ยกดินขึ้นมาด้านด้านบนอีกเนาะ โอ้ยฝีมือครับ ดูตั้งฐานครับตั้งฐาน โอ้ ระบบกลไกนี่เยอะแยะไปหมดครับรถเกรดไม่ว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนครับ โอ้ยเนาะ โอ้ยกดินขึ้นมาครับสวยครับสวยสวย นี่ครับยกดินขึ้นมาเนาะ เอ้ทำได้สวยครับทำได้สวยทำได้สวยมากทำได้ดีครับ <laughs> ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่กับงานเกรดเดอร์ กับโจรสลัดครับเกรดเดอร์โจรสลัดเนาะ <laughs> แรงด้วยครับลำนี้ ไปได้ทุกสภาวะจริงๆครับ <laughs> ดูรอบนี้จะเอาไง เก็บดินด้านล่างแบบน่าจะเก็บด้านล่างครับแบบนี้ ปาดขอบด้านล่าง โอ้เรียกได้ว่าเป็นงานฝีมือเลยครับ เกรดเดอร์เนาะ ถ้าไม่เข้าใจงานนี่ งานไม่ออกครับ <laughs> เรียกได้ว่ามากประสบการณ์ครับ ดันดินเข้ามา ใกล้ๆแล้วน่าจะยกขึ้นอีกครับยกขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ นี่เนาะ อ่าฝีมือครับฝีมือ โอ้ยแรงด้วยครับฝีมือไม่พอแรงอีกนะครับ <laughs> ดูแค่ธงก็รู้แล้วครับโอ้ย โอ้จบครับ ไปแล้วครับ <laughs> โอ้ เห็นกล้องแล้วโชว์ฝีมือนิดนึงนะ <laughs> โชว์ฝีมือให้ดูนิดนึงครับเกรดเดอร์เนาะขอบคุณมากครับกับภาพสวยๆเนาะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกับช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ